ดับแรกนะคะได้แก่เด็กหญิงแพรวนภาสุขรังสรรค์หรือน้องแพรวค่ะ วันนี้ค่ะน้องแพรวจะมาในเพลงรักพาเราไปค่ะ
ในเวลาที่เรา หมดหวัง เหน็ดเหนื่อยบนทางที่เดินมาไกลแสนไกล ด้วยมือของใคร คนหนึ่งที่รักและหวัง ดีอาจทำให้เราลุกเดินก้าวต่อไป ในบางคราวที่เรา สับสน ก็อยากมีใครสักคนเข้ามาหากัน แค่เพียงถ้อยคำคำหนึ่งจากคนที่เห็นใจ ไม่มีเสียงใด ดีเกินกว่าคำนั้น เพียงความห่วงใย ที่เรามอบให้กันก็พลังปาฏิหาริย์ในหัวใจ ความรักเป็นเพียงสิ่งเดียวที่ทำให้โลกเคลื่อนไหวพลังแห่งรักจะพาเราไป สู่ทางที่ดี เพียงความห่วงใย ที่เรามอบให้กัน ก็พลัง ปาฏิหาริย์ในหัวใจ ความรักเป็นเพียงสิ่งเดียวที่ทำให้โลกเคลื่อนไหว พลังแห่งรักจะพาเราไป แค่เพียงความห่วงใย ที่เรามอบให้กัน ก็พลังปาฏิหาริย์ในหัวใจ และความรักเป็นเพียงสิ่งเดียวที่ทำให้โล กเคลื่อนไหวพลังแห่งรักจะพาเราไป สู่วันที่สวยงาม
ครับผมกับน้องแพรวนะครับ รักพาเราไป นะฮะแล้วก็น้องก็จะไปถึงดวงดาวที่น้องฝันไว้นะครับสำหรับน้องแพรว